สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แทนมารีวิวอะไรครับเนี่ย
มีเดียน
มินเนี่ยนขนมสายไหมผสมลูกอมเกล็ดน้ำตาล รสสตรอเบอรี่กลิ่นสตรอเบอรี่กับองุ่นโอเคนี่เป็นแบบนี้เพื่อนๆ นี่มีซื้อมาให้จาก7-Eleven อีกแล้วครับผู้ชม มาเรามาแกะกันเลยมันเป็นยังไงเนี่ยข้างในอ่ะ ชึบ ชึบ ชึบชึบมาแกะพร้อมกันไม่ช่วย มา ลอง รีวิวให้เพื่อนๆดูซิข้างในมันเป็นยังไงเนี่ย นี่อุ้ยมันนิ่มๆเลยอ่ะเพื่อนๆอุ้ย
อุ้ย
นี่ไง ข้างในเป็นแบบนี้ลองพี่แทนออกมาเร็วพี่แทนออกมาอุ้ยมันเป็นสายไหมเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆนี่ของพี่แทนเป็นแบบนี้ พี่แทนเอาเพื่อนๆดูซิ เอาให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว ไหนเพื่อนๆดูนี่ของพี่แทนสีม่วง ของมันมีสีชมพูอร่อยไหม อร่อยไหม
โอ้
อร่อยอร่อยเนาะ
ติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลยนี่เป็นแบบนี้เป็นแบบเป็นสายไหมจริงๆเลยนะเพื่อนๆอ๋อ อร่อยเนี่ย ละลายไปเลย ไหนลองชิมรสองุ่นหน่อย โอ้ยมันละลายอุ้ยมันละลายออกมาเลยอะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเพื่อนๆนี่ข้างในมันมีแบบนี้ด้วย มีเกล็ดน้ำตาลข้างในแบบนี้ด้วยไหนของมันไม่มีหรือเปล่าใจเย็นอู้มันป๊อแป๊ะด้วยเหรอ อู้อู้อู้ไหนไหนไหนดูหน่อยอ้าว แล้วทำไมของฉันไม่มีล่ะของฉันมีนิดเดียวเองอะ ไหนฉันกินลอง มันเป็นป๊อแป๊ะ อู้นี่นี่นี่ก้อนนี้เลยก้อนนี้เลย นี่นี่ลองชิมเข้าไป เป็นป๊อแป๊ะนี่ไง อร่อย ให้เพื่อนๆลองฟังเสียงที่พี่แทนลองกินเข้าไปให้เพื่อนๆฟังเสียง อร่อยไหม อร่อยเนาะ มาชนกัน เอ้ยอันนั้นไม่เอานี่ อร่อยจริงๆนะ เนี่ยพอมันโดนน้ำแล้วมันก็ละลายไปเลยเพื่อนๆตรงเนี้ย เจ๋งอะข้างในมันเป็นเม็ดป๊อแปะ ในปากอร่อยดีเพื่อนๆไปหาซื้อมาลองกินกันได้นะ พี่แทนชอบไหม โอ้โหชอบป๊อแปะ นี่นี่นี่มีเคาะด้วยมีเคาะ โอ้โหแปะเต็มปากเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ อร่อยดีแต่มันก็หวานมากเลยนะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้พี่แทนขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แทนด้วยนะครับ และคลิปหน้าพี่แทนจะมารีวิวขนมอะไรให้เพื่อนๆดูอีกฝากกดติดตามด้วยเนาะ โอเคไหม
โอเค
บอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ้าว <laughs> ไม่พูดเลยเหรอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
โอเค จบ <laughs>
The mouse takes the cheese.